เราเคยสงสัยบ้างไหมว่า ทำไมเราจึงต้องทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้กับบุคคลผู้ที่ตายไปแล้ว ด้วยเหตุห้าประการ เราจึงต้องทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้กับบุคคลผู้ที่ตายไปแล้ว 1. เพราะในโลกหน้านั้นไม่มีกสิกรรม เพราะในโลกหน้านั้นไม่มีโครักขกรรม เพราะในโลกหน้านั้นไม่มีพาณิชยกรรม เพราะในโลกนั้นไม่มีการแลกเปลี่ยนด้วยเงินด้วยทอง และเพราะในโลกหน้านั้นต้องอาศัยการดำรงชีวิต ต้องอาศัยการเป็นอยู่ จากผลบุญที่ญาติพี่น้องทางโลกมนุษย์ทำบุญแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ จึงเป็นไปอยู่ได้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับญาติพี่น้องผู้ที่ตายไปแล้ว ก็เจริญพร